สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นิตยาจะพามาเปิดเมนูนะคะบ้านๆนะคะ ค่ะ อันที่จะเทียบนะคะก็มีหวายนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดมีหลายชนิดนะคะ เห็ดปวก เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งขมก็มีนะคะ เตรียมเมนูนะคะวันนี้ มาดูมาชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกก็ตำพริกนะคะตำพริกนะคะ ตำพริกก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ค่ะตำเสร็จแล้วเราก็จะไป ขยี้ใบยะนางนะคะ ค่ะ ตำพริกเสร็จแล้วก็จะพาไปขยี้ใบยะนางนะคะ ค่ะ มีสรรพคุณเป็น ค่ะ ค่ะ แกงก็อีสานเราก็ใส่ใบยะนางด้วยนะคะ ขยี้นะคะ ใส่น้ำ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้ เมนูรสเด็ดนะคะ วันนี้ นิตยาจะพามาชมนะคะ ค่ะ ขยี้ใบยะนาง เตรียมนะคะ แกงเห็ดนะคะ สูตรเด็ดนะคะ วันนี้ ค่ะ ขยี้ใบยะนางเสร็จแล้วเราก็จะ เตรียมที่จะแกงนะคะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเรานะคะ ก็มีนะคะ ค่ะ เราก็จะเตรียมไปแกงนะคะเนาะ แกง ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการขยี้ใบยะนางนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีนะคะ ค่ะ เพื่อจะให้ได้ น้ำใบยะนางสีเขียวๆนะคะ ค่ะ เราจะเอาไปประกอบอาหารเรานะคะ ใบยะนางขยี้แล้วนะคะ ใบสีเขียวนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เราก็จะไปส่วนหนึ่งของการประกอบอาหารของการแกงเห็ดนะคะ ใส่หวายด้วยนะคะ วันนี้ใส่ทุกเกือบทุกอย่างนะคะ เมนูวันนี้ รวมมิตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวาย เห็ดปวกนะคะ เห็ด มีหลายชนิดนะคะ เห็ดนะคะ เห็ดผึ้งนะคะ ผึ้งข้าวนะคะ ผึ้งขมนะคะ ผึ้งทาม มีหมดนะคะ สามชนิด ค่ะ เราก็ใช้เวลาในการขยี้ใบยะนาง นิดนึงนะคะ ค่ะ เพื่อจะได้ ออกมาเข้มข้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำใบยะน้ำยะนางใส่หม้อนะคะ ใส่ คุณลอกเลยนะคะ อีลอกนะคะ บ้านเราเอื้อนเรียก ค่ะ ที่เป็นลำๆนะคะ ใส่อีลอกนะคะ แล้วก็จะใส่พร้อมกันเลย ตั้งไฟเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เวลาเดือดแล้วก็ โอ้ยังไม่เดือดนะคะ ใส่เห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ เห็ดผึ้งทาม ผึ้งขมนะคะ ผึ้งข้าวนะคะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็รอให้หม้อเดือด หม้อเดือดแล้วเราก็จะมา เติม เกลือนะคะ น้ำปลาร้า ค่ะ แล้วก็พริกลงไปนะคะ ส่วนประกอบไม่มากมายนะคะ ค่ะ ก็มีใส่เกลือ ค่ะ ใส่เกลือแล้วก็เราก็จะใส่ปลาร้านะคะ ลงไป ค่ะ พริกใส่ไปแล้วนะคะ พริกก็ใส่ไปแล้ว พริก ที่ตำไว้นะคะ ใส่พริกใส่เกลือนะคะ เราก็จะรอให้หม้อมันเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะ น้ำปลาร้า ค่ะ ค่ะ หม้อเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้นะคะเนาะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ฝาก่อนนะคะ ฝาหม้อก่อนนะคะ ปิดไว้ให้มันเดือดนะคะ รอประมาณ หลายนาทีอยู่นะคะ แกงเห็ด สองสามนาทีนะคะ เดือดแล้ว ค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยแล้วก็จะใส่เห็ดปวกนะคะ ปวกเล็กนะคะ ใส่ลงไป เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พร้อมกัน อันนี้มันเล็กเนาะค่ะเนาะ เราก็จะใส่เห็ด เห็ด เห็ดผึ้งขมไปก่อนนะคะ เห็ดผึ้งขมหวายก่อน อันนี้แล้วก็ พอหม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดตามนะคะ เห็ดตามเล็กนะคะ ค่ะ ใส่เห็ดตามลงไปแล้วก็จะรอประมาณสองสาม สองนาทีนะคะ สองสามนาทีเพื่อให้เห็ดสุกนะคะค่ะ เดือดแล้วได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะดูว่า ลำ ว่าสุกหรือยังนะคะ ได้ที่หรือยัง อ๋อ ค่ะ อีกรออีกสักครู่นะคะ ก็จะสุกแล้วนะคะ เพราะว่าเรา แกงประมาณ สองสาม นาทีนะคะ เราก็ มารอชมนะคะ ก็ เติมปลาร้าไปนิดนึงนะคะ รสชาติมันจืดไปนะคะ ก็เติมปลาร้าไปนิดนึง ค่ะ เติมปลาร้าไปแล้วนะคะ ค่ะ ชิม ก็รออีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ หรืออยู่บ้านเรียกผักผัก เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาไทยก็เรียกใบแมงลักนะคะเนาะ อยู่บ้านก็เรียกนางตูนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอ ชิมได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับการแกง รอสักครู่ให้ผักสุกนะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟได้นะคะ อาหารบ้านๆนะคะ วันนี้แต่สุดยอดอร่อยมากเลยนะคะ พามาชมวิธีแกงเห็ดนะคะ วันนี้ แกงเห็ดรวมมิตรนะคะ วันนี้ สุดยอดอาหารนะคะ อาหารอีสานนะคะ เตรียมรอชิมเลยนะคะ ทีนี้สุกแล้ว สุดยอดนะคะ นี่แกงเห็ดรวมมิตรนะคะ